การเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ให้รู้ว่า โคลนเก่า สิ่งสกปรกเก่า ของเก่า ความเจ็บปวดที่ถูกระงับ บาดแผล ความโกรธ ความเกลียด จะถูกปั่นป่วนขึ้น ความโกลาหลและการทำลายล้างจะครอบงำในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ทว่าท่ามกลางพายุที่รุนแรง และเห็นความโกลาหล เมล็ดพันธุ์แห่งการฟื้นคืนชีพ และการบังเกิดใหม่ ก็ถูกหว่านลง เช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ อันที่จริง โลกเก่าและทุกสิ่งที่เคยสร้างขึ้นในนั้นจำเป็นต้องละลาย ดังนั้นความเป็นคู่แบบเก่า การแบ่งแยกทั้งหมดที่มาพร้อมกับมัน คือวิธีการทำลายล้าง ในฐานะ Light Worker จำเป็นต้องตระหนักว่าจะไม่ถูกดึงเข้าไปในกลุ่มฮิตเทเรียน ความผวา ความตื่นตระหนก เนื่องจากความวุ่นวายกำลังปั่นป่วน เราจำเป็นต้องไต่ระดับให้สูงขึ้นในโลกใหม่ที่อยู่เหนือกว่ามันทั้งหมด ในขณะที่มีศูนย์กลางอยู่ภายในอย่างหนักแน่น จึงเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ประเทศของฉันมีความโกลาหลและการทำลายล้างอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับที่อื่นๆ แต่ในระหว่างนี้ขอให้พวกเราอยู่ในศูนย์กลางของความรู้ที่ว่า ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของความตายครั้งสุดท้ายของโลกแบบเก่า และมนุษยชาติแบบเก่า เราไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองถูกดึงเข้าไปในความโกลาหล ในลุ่มน้ำ หรือเข้าไปสู่การแบ่งแยกแบบเก่า ความเป็นคู่แบบเก่า มีบางอย่างที่ลึกซึ้งกำลังเกิดขึ้น ดังที่ข้อความก่อนหน้านี้ การทำให้บริสุทธิ์นี้ในระดับสูงสุดและแท้จริง ผู้ที่ติดอยู่ในความเป็นคู่แบบเก่า จะไม่รู้ว่าจะจัดการกับสิ่งนี้อย่างไร พวกเขามักต้องการที่จะฟาดฟัน พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาความเป็นคู่ และความแตกแยกไว้ ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ พวกเขาจะพบว่า กลยุทธ์แบบเก่า วิธีดำเนินการแบบเก่าทั้งหมด ระบบความเชื่อกำลังตกต่ำลงมากขึ้น ห่างกันมากขึ้นจากรอยเชื่อม พวกเราในฐานะ Light Worker จำเป็นต้องอยู่เหนือสิ่งนี้อย่างแท้จริง และยึดติดอยู่ภายใน ตอนนี้กลายเป็นความรักศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสวรรค์ ภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ และโอบรับรูปลักษณ์ใหม่ของเรา ในโลกใหม่อย่างเต็มที่ เราไม่สามารถที่จะมองย้อนกลับไป เราไม่สามารถที่จะถูกจับในที่เก่าอีกครั้ง เราได้ก้าวข้ามมันแล้ว เมื่อมีความสงบภายใน และความสามัคคีภายใน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายใน และรอบตัวเรา เราจะไม่หวั่นไหว เช่น ดวงตาของพายุเฮอริเคน ที่เป็นจุดนิ่ง เรากลายเป็นจุดนิ่งสำหรับมนุษยชาติที่เหลือ ในขณะที่เราเป็นผู้นำจากด้านหน้า ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอันยิ่งใหญ่ เรากลายเป็นบีคอนแห่งความรัก และแสงสว่างอันกว้างใหญ่ ชี้ทางและแท้จริง ถูกยกขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราก้าวเข้าสู่โลกใหม่อย่างเต็มที่ ยิ่งไปกว่านั้น เรายังจำเป็นต้องเริ่มงาน โดยเริ่มต้นชุมชนที่มีความรัก และสนับสนุนอย่างแท้จริง สวนชุมชนออร์แกนิก ปลูกผักและผลไม้ ต้องพึ่งพาตนเองในทุกวิถีทางอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะอยู่นอกกริดเพื่อพูดสิ่งต่างๆ กำลังจะคลี่คลายมากขึ้นเรื่อยๆ ของโครงสร้างที่เราเคยรู้จัก ดังนั้นตอนนี้เราจึงต้องหว่านเมล็ดพืช เพื่อการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด และด้วยเหตุนี้ความสมัครสมาน ความสามัคคี และการทำงานร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม กระนั้นชุมชนเหล่านี้ จะขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของหัวใจ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และด้วยเหตุนี้ การหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ มากเท่ากับที่ ของศูนย์รวมทางกายภาพ และด้วยเหตุนี้ ทั้ง 12 ร่าง ทั้งกายภาพ อารมณ์ จิตใจ จิตวิญญาณ ทั้ง 12 ร่าง ความสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ที่โอบกอดความเป็นพระเจ้าอยู่ภายใน และด้วยเหตุนี้จึงโอบรับพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้ทั้งหมดกลายเป็นการกระทำของความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไข ที่บริสุทธิ์ หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโลกใหม่ และเริ่มต้นใหม่ด้วยความรัก และอุทิศตนอย่างไม่มีเงื่อนไข ที่นี่ และเดี๋ยวนี้ถึงเวลาแล้ว
ฟ้าไม่ให้ดวงดาวรักดวงตะวัน ฉันไม่กล้าต้องการมากไปกว่านี้ จากนาทีที่พบเธอ ตัวฉันเองก็รู้ดี ฉันคงทำได้เพียงมองเธอไกลๆ จะขอเป็นแค่แสงดวงดาวกับพริบพราวแค่เห็นรำไร เก็บซ่อนตัวอย่างนี้เรื่อยไป แอบหมายปองรักดวงตะวัน ไม่คิดและไม่ฝันอะไร จะรักเธอให้ดีที่สุดแค่ไหน แม้ตะวัน ไม่เคยหันมอง ดวงดาว แต่ ดูเหมือนฉันไร้ตัวตน ฉันยังอยู่ ตรงนี้ กับเธอ ทุกครั้งที่เธอผ่านทางมืดมน อย่าทำให้เธอนั้น พ้นเรื่องที่ร้ายไป จะขอเป็นแค่แสงดวงดาวกับพริบพราวแค่เห็นรำไร เก็บซ่อนตัวอย่างนี้เรื่อยไป แอบหมายปองรักดวงตะวัน ไม่คิดและไม่ฝันอะไร จะรักเธอให้ดีที่สุดแค่ไหน แม้ตะวัน ไม่เคยหันมอง ดวงดาว